ไป พี่เป้า
มันจะเลี้ยวถนนเลย
ขับไปก่อน อย่ากำเบรก มองไปข้างหน้าอย่ามองอะไรอย่างอื่น
จะว่าชี้กับว่าเป็น
เอ้าก็เพิ่งถอดเมื่อคืนนี่โอโซน
ไป
จักรยานกับว่าเป็น เขาตัวน้อยๆว่าเขาชี้อ้อมบ้านด้วยนะ
อะโทษฐานขาสั่นขาบ่ถึงย่าน
เพิ่งถอดเมื่อคืนนี่ เออแมลงตัวอะไรบินสูงขนาดนี้
เออ
ไปแล้วครับ
จะว่าชี้กับว่าเป็น
เอาเลี้ยวกลับมาครับรถมาครับ
ครับว่าเป็น
เร็วมาเร็วขึ้นบนปัน
ปล่อยทดลองปล่อยมือด้วยนะโอ้ สวัสดีครับ
เพิ่งถอดเมื่อคืนนี่
สวัสดีครับ